สวัสดีครับพี่น้องถึงงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นงานยกนะครับ ยกของไก่
ยกของจ้า
ไปค่ะเบิดแล้วบ่ของ อย่าลืมเด้อย่างไก่เด้อ
เป็นสีบ่กรุงเทพ
ที่สุดเนี่ยเขาย่างริมคลองนี่ อ๋อนี่ก็เป็นคลองโดยสารนี่เนี่ยรถเรือโดยสาร นี่แหละอาบน้ำมาสิแล้วเลิกงานมา ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน เรือโดยสารนี่นี่คลองเขา สะอาดสะอ้านเด้อบ่มีขยะเด้อรถเรือโดยสาร ปึ๊ดอันนี้สำหรับหยังนี่ปีนหยังนี่มอไซค์ปีนบ่นี่ อย่าว่าเถาะ คลองแสนแสบนะครับทุกคนคลองแสนแสบในตำนาน ตำนานของอีเรียมเหรอคลองแสนแสบ สวัสดีครับ ใช่อันนี้แหละคลองแสนแสบ
ก็เคยมา
นี่แหละกรุงเทพ วิวทิวทัศน์กรุงเทพ
เรียตึก
มีแต่ตึกกับปูน ดอกหญ้าในป่าปูนแหมเห็นบ่ ดอกไม้ในป่าปูน มันคลองเนี้ยมันไม่มีขยะเลยเพราะว่ามันเป็นคลองโดยสาร เขาเอาเรือโดยสารมาดิ เรือโดยสารก็จะมีท่าจอด โอ้ยสันเชียวงเร่งด่วนกันตอบโจทย์ที่สุดหรอคือเรือ เร็วรูดคราวเดียว กรุงเทพก็จะมีเรือโดยสารรถไฟฟ้า ที่เร็ว รถเมล์ไม่ต้องพูดถึงนะครับตามมีตามเกิดเลย
ซ้ำยาง
แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เดินเลิศในกรุงเทพดาราก็ยังใส่ ไปงานบ่ทันนี่
ไม่เป็นไรมันสะดวก
เนาะ
ยาง
คนคอนโด
เดี๋ยวนี้มีทีมงานเข้ามาเที่ยวเยอะ
เออ โอ้ยข่อยหิวไอ้อันถือไก่ลาบไก่กายปะดังข่อยว่าหันหิวเลย ไม่กินข้าวก่อนล่ะเนาะอันดับแรก
แน่นะ
ถ้าฉันไม่ได้กินข้าวฉันจะไม่ทำงานฉันจะไม่แต่งหน้า
กินเขาบ่มีแห้งท่าลองผืน
โอ้ย ไม่ได้กินข้าวก็บ่มีแฮง ทำงานล่ะเนาะ อันนี้รถมื้อนี้ลังมาจากลำสาลีนี่นี่ลัดมานี่ลัดเข้ามาเดอะมอลล์ นี่เราต้องลอดใต้สะพานหม่องที่เรามาโค้งรถว่าหั่นนี่ หม่องที่เรากลับรถว่าหั่น พื้นที่จำกัดแรงยังวะ ถึงหลังฮ้านแล้วจ้า หาหม้องเข้าบัดนี้ พู้นไปเข้าทางพู้น ทางขวามือพู้น เข้าหมู่นี้เข้านี่บ่ได้ รถหลายแรง ไปเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่จ้า หม้องแต่งหน้าข้อยอยู่ไสน้อ บักแซมมันคืออยู่ใกล้ศาลแท้มึงอย่าไปลักชุดไทยเพิ่นเด้อ อยู่ไสโพด อ๋ออีโพดอยู่พู้นไปย่างอ้อมไปพู้น พู้นเด้กูแหม มึงอยู่ใกล้ศาลมึงก็ขอพรเพิ่นแหน่ให้มันหมานแหน่ ขอไว้สิไปกินข้าวเด้อบัดนี้ขอร้องๆแล้ว
ใช่
อีหมวยไปหาเต็นท์มึงแหมอยู่ไส
หาบัดนี้
ไปลองไปหาเบิ่ง เออไป โอ้แม่แก้มคือได้นั่งเต้นส่วนตัวแท้มื้อนี้
ค่ะมันบ่มีหม่องนั่งแม่สาวใครตบแล้วบ่พาตูไปนั่งอยู่ใต้เวที
เออ
พาไปนั่งใต้เวทีก็สิแหย่กันอีกล่ะสี่คน
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนโอ้ทุกคน
อันยัง
บักส้มโอ เนี่ยไปซื้อเสื้ออยู่ปัฐวิกรณ์มา30 บาท
ได้ไปสำเพ็งไหม
บ่ไปแล้วเนาะบ่มีเงินไป มีเงินติดตัวไปได้แค่ตลาดปัฐวิกรณ์หั่นล่ะ เดี๋ยวสิไปย่างอั่นซื้อแนวกินอยู่หิวข้าว
บ่เป็นตลาด
ว่าสิขึ้นเดอะมอลล์ก็บ่ได้ไปดอกเพราะว่าเงินบ่หลาย
โอ้ย
โอ้ย
ไปดูนักมวยเนี่ยค่ายนักมวยอยู่ตรงนี้เนี่ย
แต่งคือเก่าเด้อแต่งให้มันหนาๆ
โอเคครับ
เมื่อวานนี่แบบหล่อ
อีหลีลอยวัน ได้ตีความ
เอามาแหมค่าแต่งหน้าทิป
<laughs> จะเลี้ยงน้ำวันนี้
สั่งกระจกพ่อใหญ่บอยให้กูเห็นแล้วหนหวย
อันกระจกกับภาพบ่เข้ากันนี่ดีเลย
เอออีโพดเอาอันนั้นมาให้พี่บ่อั่น
จังไดครับ
โคช
ว่ากระจก
เสื้อขาวบ่มีหม้องห้อยติโพด
กระจกอันเพิ่นสิใหญ่บ่ใหญ่เลยแต่ว่าอันเพิ่นสิน้อยบ่น้อย
บ่มันมีหม้องวางห้อยดีๆติอันนั้นของผู้ใดลังอยู่ข้างๆกูนั่น
ไอ้พล
ฮะ
พลพลากรเนี่ย
อ๋อบ่ อยู่แคบนี่แหละอยู่ใกล้ต้นโพธิ์ต้นไทร
ตากอันนั้นนะแม่ได้นี่
ฮะ
ตากอันนี้ชุดตากกันใส่แดดแล้ว
โอ้เลิศ ถ้าแดดเดี๋ยวมันกรอบยังไม่แตกสาดใส่หลายนะ
ชุดนี้กระตากใส่แดดเรียบร้อย
เลิศมากลูกสาวแม่เมื่อวานกูให้เงินมึงไปเกาะ
ให้แล้ว
โอเค อันนี้คือร่มโพร่มไทรค่ะ
ร่มจริง
ร่มโพร่มไทร
ของแท้เลย
อุ้ยไปหากินข้าวกินน้ำก็หิว เต้ง สวัสดีครับ วันนี้นนท์คือใส่อันนั้นคือแท้
สวัสดีครับเต้
มนมุดเข้ามาเลยนี่มุดเข้าทางพระเอก พระเอกสวัสดีครับ
จังเลยนะ เกาหลังให้กันอ่ะ
โอ้ยครูจินเนาะ
ครูจิ
เต้งไปนอนไหนมาหรอจอดรถไหนปะนี่จอดรถใส่นี่
นอน พูดละ บางเดอะมอลล์
ฮะ
เดอะมอลล์บางกะปิ
จอดอยู่ในเดอะมอลล์เลยเหรอเอาออกในย้ำออก
เขาบอกตี 2เนี่ย
เดี๋ยว
เขาว่าตี 2อยู่ครับ
พี่จะไปจอดพูดแล้วมองจอดรถเฮาพูดแล้วมันก็บ่ได้ย่างไกลเด้ มีตะวันนาโอ้ยมองจอดประมาณจอดเครื่องบินในคันหนึ่งพุ่น ย่างไปน้อยเดียวเอง หากินข้าวเกินบัดนี้ หากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับเวทีแล้วแล้วครับ